จากคุณภูนะคะ ส่งมา2 บาทเหรียญนี่ช่อฟ้ายาวรับไป500ช่อฟ้าสั้นรับไป150 บาท2 เหรียญก็เป็นเงิน650 บาทเห็นไหมคะ เหรียญบาท2 เหรียญก็คือ2 บาท นะคะถ้าท่านใช้ไปท่านซื้อของท่านก็จะซื้อในราคา2 บาทใช่ไหมคะท่านก็จะใช้ไปในราคาเงิน2 บาทแต่ถ้าท่านส่งมาขายป้านาถเห็นไหมคะ2 บาทได้650 บาท เนาะ เงิน2 บาทมาแลกได้650 บาทลองดูนะคะทุกคนดูมีจริงค่ะ เหรียญบาท สตังค์ทอนพ.ศ. 2529นะคะ เป็น2529รับหมดจะเป็นบล็อกไหนก็รับหมดขอให้เป็น2529ถ้าได้ช่อฟ้ายาวก็จะได้500 บาทถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นก็จะได้อยู่ที่150 บาท นะคะคู่นี้2 เหรียญค่ะ2 เหรียญก็จะมาส่งขายป้านาถได้650 บาทเห็นไหมคะถ้าท่านไม่ดูเนาะถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะเสียดายเนาะ เพียงดูพศเท่านั้นเองนะคะก็ขายได้650เนี่ยค่ะ2 เหรียญ ถ้าเจอช่อฟ้ายาวนะได้500เลยนะเหรียญละค่ะ เหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทปี2529เดี๋ยวป้านาถให้ดูอีกทีนึงว่าช่อฟ้าสั้นดูตรงไหนช่อฟ้ายาวดูตรงไหน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ช่อฟ้ายาว ชัดๆนะคะเนี่ยดูตรงนี้ค่ะช่อฟ้ายาวค่ะ
ว่า มันคือแต่
เห็นไหมคะชัดเจนเนี่ยตรงนี้นะคะช่อฟ้ายาวเหรียญ1 บาทปี2529ช่อฟ้ายาวเนี่ยเขาจะโผล่มาที่ช่อฟ้าที่จะอยู่บนหลังคานะคะเขาจะแบบมองเห็นค่ะจะเห็นชัดเจนเอามาเปรียบเทียบดูกับช่อฟ้าสั้น อันนี้ค่ะเห็นไหมคะตรงนี้ค่ะช่อฟ้าสั้นเขาจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยตรงที่โผล่มาจากเลยมาจากหลังคาเนี่ยนะหลังคาโบสถ์เนี่ยค่ะ ช่อฟ้าสั้นจะมองไม่ค่อยเห็นถ้าช่อฟ้ายาวจะเห็นชัดเจน เนี่ยค่ะ นะคะช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวดูกันตรงนี้ ช่อฟ้ายาวช่อฟ้าสั้นก็ส่งมาขายป้านาถได้นะคะรับทั้งสองแบบเลยค่ะจะสั้นจะยาวรับหมดนะคะแต่ถ้าสั้น จะได้150 บาทถ้ายาวได้500 บาทค่ะ ตามนี้เลยนะคะอย่าใช้ไปนะดูก่อนนะเสียดายนะถ้าใช้ไปเนาะเสียดายแย่